สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาทำสายของเราเหมือนเดิมนะครับตอนนี้เราได้กล่องคือ USB 1 ออก 7 มาแล้วนะครับก่อนหน้านี้เราทำไปคลิปหนึ่งคือเรายังมีอุปกรณ์มาไม่ครบนะครับตอนนี้เรามีมาแล้ว เราจะมาทำสายกันนะครับเพื่อว่าจะต่อฮาร์ดดิสก์7ลูกในการถอดฮาร์ดดิสก์พอร์ตเชียร์นั่นเอง โอเคเรามาทำคอนเทนต์นะครับทุกอย่างต้องเป็นคอนเทนต์หมด เราทำเส้นนะครับเราจะทำสัก4 5 6 เส้นนะครับวันนี้ โอเคเราก็เริ่มด้วยเส้นแรกแล้วกันนะครับตัดสาย โอเคนะครับเราจะใช้สายเท่ากับตัวนี้เลยนะครับให้เท่าพอกัน ให้มันขนาดเท่ากันนะครับเราจะตัดสักประมาณ7เส้น โอเคนะครับ เรายังไม่รู้แต่มันน่าจะอยู่ในพื้นที่ใกล้ๆกันนะครับเราก็เลยต้องตัดให้มันอยู่ใกล้ๆกัน เสร็จครับโทรศัพท์ไปหน่อย3เส้น4เส้นนะครับ
หาแล้วไม่เจอเลยอ่ะ ครับผม
5เส้น
เจอ อืม
6เส้นนะครับผม
ครับผมครับ เดี๋ยวก็ยังโทรมาหา อะแดปเตอร์
7เส้นนะครับผม โอเคเราจะสลับเราจะทำทีละไปทีละเส้นแล้วกันนะครับโอเคเราตัดสายแล้วมาล้อละ เริ่มโดยเส้นแรกเลยนะครับผมคือมันจะมีแถบขาวนะครับแถบขาว กับแถบดำแถบขาวนี่เราจะเป็นบวกแล้วกันเนาะเรารู้ของเราคนเดียวแล้วกันขาวเป็นบวก คือดำเป็นลบแล้วกันนะครับขาวเป็นบวก ตัดขาดเลยนะครับเนี่ยต้องตัดใหม่เลย จริงๆถ้ามีครีมปอกสายนี่จะเร็วมากเลยนะครับ โอ้ทองแดงเส้นเล็กมากเลยอ่ะ แดงเส้นนี้เลย โอเคนะครับเราจะทำไปทั้งหมดทำได้กี่เส้นก็เท่านั้นนะครับ ส่วนคลิปเราเดี๋ยวเราค่อยตัดต่อเอาให้ สั้นที่สุดนะครับก็อาจจะมี ในคลิปอาจจะกระโดด1ไป7เลยนะครับเพื่อว่าเป็นการไม่เยินเยอะ โอ้ สายไฟก็ถึงจะน้อยแต่ก็บัตรทีง่ายอยู่นะ โอเค จะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ เสกแกะตัวนี้ให้หน่อยดิสัก7สัก4 5เส้น แกะเนี่ยนะมันจะแกะเป็นแบบตรงๆเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นขาประกบแบบนี้ นะก็งัดข้างๆแต่อย่าจิ้มไปเยอะจนมันไปโดนไอ้นี่นะ แกะนะ จะได้ไม่เสียเวลา โอเคนะครับเราก็จะใส่กัน โอเคนะครับเราก็จะใส่ละ ขั้วบวกขั้วลบเราก็ จิ้มมันนะครับว่าขามันถึงไหม เช็คลายนะครับเช็คลาย โอเคไม่ถึงกันนะครับ ใช้ได้ที่เราเคยทำไว้นะครับโอ้ โอเคต้องมีสว่านช่วยด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องเจาะรูเอาสายไฟออกมาเหมือนเดิมนะครับใครที่เคยดู หรือไม่เคยดู โอเคนะครับเราก็จะเจาะรูเอามันออกมา จริงเราก็เจาะมัน ตรงนี้แล้วกันนะครับงานนี้ก็ มือเกือบแหก โอเคนะครับเราก็ต้องมาดูสายไฟ ครั้งก่อนเรามันง่ายกว่านี้นะเพราะว่าสายไฟมันเป็นเส้นใครเส้นมัน นี่ก็ง่ายนะแต่ต้องคว้านนิดนึง โอเค เจาะแบบนี้เลยนะครับ เขี่ยโต๊ะเพื่อน เขี่ยโต๊ะเขี่ยโต๊ะ โอเคนะครับเราเคยทำไปแล้วเรามาทำใหม่อีกหนึ่งรอบ นี่เลยนะ จริงรูมันยังเล็กไปอยู่นะครับเนี่ย โอเคนะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งเส้น เราค่อยรัดนะครับตอนนี้เสร็จหนึ่งเส้นละ เดี๋ยวเราจะใช้เคเบิลไทรัดตรงนี้นะครับตอนนี้หนึ่งเส้นผ่านไป เส้นที่สอง ก่อนนะครับ เริ่มที่เอาพวกกัน ขึ้นมาเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 โอเค โอเคนะครับ ก็มาถึงเส้นที่ 7 เส้นสุดท้ายละของชุด Connect แล้วนะครับ มีทั้งหมด 7 เส้นนะครับ เรียบร้อยครับที เจ็ดเส้น อันนี้เราก็เสร็จ7เส้นนะครับ ก็จะมีอีกหนึ่งเส้นคือเป็นสาย5โวลต์เนาะ ชุดนี้ที่จำเป็นต้อง
และทำความสะอาดบ่อยๆด้วยเจลล้างมือที่ตามศูนย์การค้าเขตบริการพร้อมทั้งให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการตรวจวัดอุณหภูมิ
เราก็จะมาใช้ไฟชุดนี้นะครับผมเราก็จะตัดเลย
<laughs>
โอเค ครับ นี่โอ้ไปโอ้ไปไป
<laughs>
โอเค ส่วนต้นภาพก็ไปทางไหนคน อะไร ภาพลงแล้ว ต้องลองดูแต่รู้ได้ก่อน ประเด็น ประมาณห้าว่าไปอะไรอันเดียวออกไปต้องเลยไปไป
<laughs>
ไม่บอกเลยบอกอะไรบอก อยู่ตามน้ำเยอะ โอ้มาแล้วครับหนึ่งลูกหนึ่งลูกมาแล้วนะครับ หนึ่งลูกมาแล้ว โอเคมาสองลูกนะครับมาสองลูกแล้ว โอเคใช้งานได้นะครับใช้งานได้ โอเคนะครับใช้งานได้ ฝากไว้เลยครับพี่ โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็จะลองต่อเข้ากับของจริงเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้เราก็มา adapt ใส่เรียบร้อยแล้วก็คือเรามา test แล้วนะครับตอนนี้เรากำลัง test อยู่นะครับซึ่งตอนนี้ process กำลังโหลดอยู่ มันก็เป็นแบบนี้นะครับส่วนนี้ตัวเดิมของเรานะครับที่เป็นพวก external box ทั้งหลายนะครับอันนี้อื้อเลยครับนะครับ 1ตัว2ตัว3ตัวนะครับ4ตัว5ตัวนะครับแล้วก็5ตัวนี้ช่องละ2ตัวนะครับคือได้ประมาณ10ตัวนะครับผม ใช่ไหม1 5ตัว10ตัวครับตอนนี้ เราย้ายมาอยู่แบบนี้หมดแล้วครับมันก็จะระยงลงเรียงดูรกๆหน่อยนะครับเพราะว่า เราทำแบบนี้เลยเห็นไหมครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ด CPU เลยนะครับเป็น Pentium เลยโคตรช้าแต่ก็เราไว้ฟาร์มอย่างเดียวนะครับก็คือลักษณะมันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ฮาร์ดดิสก์ทั้งหมด20ลูกนะครับอยู่ข้างนอก17ลูกนะครับอยู่ในเครื่อง3ลูกนะครับ โอเคถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากทำตามก็ ประมาณนี้เลยนะครับคือ <laughs> เรามันจะต้นทุนมันจะถูกนะครับสาย SATA เส้นหนึ่งก็ประมาณสัก58บาทนะครับส่วนตัว hub USB นี้ก็อันละประมาณ70บาทนะครับ1ออก7ก็ไปคูณต้นทุนเอาละกันครับงบประมาณหมดนี่เลยนะครับยังไม่ถึงพันเลยนะครับแต่เราซื้อ external box ตัวเดียวนะครับก็1,000แล้วนะครับเนี่ยตอนนั้นเราซื้อมาตั้งหลายตัวนะครับเห็นนับไปสิครับ 1,000 2,000 3,000 4,000 นี่ก็ 5,000 แล้วนะครับเนี่ยแต่ของเราจริงๆมี 2,000 นะครับ <laughs> อีก3ตัวนั้นเรายืมเขามานะครับเรายืมของเขามาใช้เพราะว่าเขา adapt มาเป็นแบบนี้เนาะเราก็เลยยืมมาเขาชั่วคราวก่อน โอเคนะครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบทรงๆนี้เลยเห็นไหมครับก็จะดูยุ่งเหยิงยุ่งเหยิงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจัดชุดให้มันดีๆนี่ก็โอเคนะครับอันนี้เราแค่ test ไปก่อนแล้วกันนะครับเห็นนะครับเรายึดฮาร์ดดิสก์ด้วยไม้บรรทัดด้วยนะครับเห็นไหมครับ <laughs> adapt ตามเนื้องานนะครับเอางานง่ายไปก่อนเนาะเอาฟาร์มไปก่อนตอนนี้เหรียญมันถูกนะครับอย่าไปทำอะไรมันเยอะ เราต้องทำให้ save ต้นทุนให้น้อยที่สุดนะครับลักษณะมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ระโยงระยางให้แน่นหนาหมดเนาะ โอเคก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านที่อยากจะทำตามและลดต้นทุนลด cost นะครับผม อันนี้ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะ save cost ค่อนข้างมากนะครับก็คือทั้งเซตนี้เลยเนี่ย17เส้นนะครับ ใช้งบไม่ถึง1,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้ external box ตัวเดียวเนี่ยมันก็ซัดเป็นพันแล้วนะครับหรือว่า เป็น X1 ออก SATA มันก็แพงนะครับอย่างที่มันก็ออกได้1ออก7เนาะมันก็แพงอยู่ดีครับตัวหนึ่งก็ 2-3 พันแล้วอันนี้นะครับ 1,000 กว่าบาทนะครับเราใช้งบประมาณ1,000 กว่าบาทแต่เราจบงานได้ฮาร์ดดิสก์ตั้ง17ตัวนะครับอันนี้ช่องละ7นะครับ7 7 14 21ตัวนะครับถ้าเรา run จริงๆเราได้21ตัวนะครับเพราะว่าช่องละ7ตัวนะครับ อันนี้เราโบนะครับเพราะว่าฮาร์ดดิสก์เรามีแค่นี้ <laughs> ถ้าอนาคตเราอยากจะซื้อมา port เพิ่มแล้วก็มาเสริมในช่องว่างนะครับหรือว่าทำ บล็อกให้มันดีๆก็โอเคแล้วนะครับโอเคหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ